กยทเยียวยาสวนยาง สามพัน บาทหลังโดนมรสุมโนอึลใครบ้างได้สิทธิ์เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะจากกรณีที่อิทธิพลโซนร้อนพายุโนอึลนะคะก็ส่งผลกระทบให้ ชาวสวนยางนะคะสวนยางที่ได้รับความเสียหายการยางแห่งประเทศไทยหรือกยทก็ได้ออกมาตรการเยียวยาสำหรับผู้ปลูกยางนะคะรายละ สามพัน บาทมาตรการเยียวยาสวนยางพาราครั้งนี้นะคะกยทก็มีสวัสดิการจัดสรรให้กับเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับความเดือดร้อนจากสวนยางที่ประสบภัยนะคะตามระเบียบกยทว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการใช้จ่ายในการจัดสรรสวัสดิการแก่เกษตรกรชาวสวนยางนะคะพศสองห้าหกศูนย์ตามมาตราสี่สิบเก้าวงเล็บห้าด้วยจ่ายเงินช่วยเหลือแก่เกษตรกรชาวสวนยางพารา กรณีที่ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยอุทกภัยหรือวาตภัยนะคะ ทั้งนี้กยทก็มุ่งบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของเกษตรกรชาวสวนยางที่ประสบภัยเบื้องต้นหากชาวสวนยางได้รับผลกระทบเสียหายนะคะสภาพสวนนะคะคือต้องมีต้นยางพาราเสียหายคราวเดียวกันนะคะไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ต้นต่อไร่นะคะโดยการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะมีการเยียวยาไม่เกินไม่เกินรายละ สามพัน บาทนะคะ สำหรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนกรณีสวนยางที่ประสบภัยนะคะต้องมีคุณสมบัตินะคะอย่างไรนะคะชาวสวนยางที่ประสบภัยสามารถขอรับสวัสดิการกยทรับเงินเยียวยานะคะรายได้ไม่เกิน สามพัน บาทคุณสมบัติเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับการช่วยเหลือก็ต้องเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยทนะคะสวนยางประสบภัยจนเสียหายนะคะเสียสภาพของสวนยางนะคะที่ดินสวนยางประสบภัยต้องมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะเกษตรกรชาวสวนยางก็ต้องแจ้งนะคะต้องแจ้งขอรับการช่วยเหลือต่อพนักงานที่ปฏิบัติอยู่ในพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติภายใน สิบห้า วันนับจากวันที่ประสบภัยนะคะหรือนับถัดจากวันที่เหตุภัยพิบัตินั้นสิ้นสุดลงแล้วแต่กรณีนะคะสำหรับเอกสารประกอบการยื่นคำขอนะคะคำขอรับสวัสดิการเพื่อเกษตรกรชาวสวนยางสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาบัตรประจำตัวเกษตรกรชาวสวนยางสำเนาสิทธิ์นะคะในในที่ดินที่ประสบภัยพิบัติหนังสือมอบอำนาจวงเล็บให้ผู้แทนดำเนินการนะคะท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ